สวัสดีครับ พบกับผม Batsmith นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม The Ragnarok นะครับ เป็นเกมมือถือ ไอ พี Ragnarok ที่กำลังจะเปิดใหม่ล่าสุดนะตอนนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าทาง Facebook Fanpage Official ของ The Ragnarok ยังไม่ได้ออกมาประกาศนะครับว่าจะทำการเปิดให้เริ่มเล่นหรือ closed beta วันไหนนะครับ ยังไงถ้ามีอัปเดตข่าวสารผมจะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งแล้วกันนะครับ คลิปคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวหลังจากที่ผมไปทดลองเล่นในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีมานะครับ สำหรับเซิร์ฟเวอร์เกาหลีที่ผมไปเล่นมานะครับ ตอนนี้ปิด closed beta เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาเปิดประมาณ เจ็ด วันเนาะ แต่ว่าผมได้ไปลองเล่นจริงๆเนี่ยประมาณ สาม วันนะครับ แล้วก็เล่นเป็นอาชีพ Priest นะครับ ตามที่เห็นนี่เลย เพราะฉะนั้นผมอาจจะรีวิวขาดตกบกพร่องอะไรไป เพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับ สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมไว้ด้านล่างได้นะครับ โอเค เราน่าจะพร้อมกันแล้วนะครับ ผมจะรีวิวตามที่เขาได้โปรโมทเอาไว้ใน Facebook Fanpage ของเขานะครับ ใน Facebook ของเขาเนี่ยเขานำเสนอจุดเด่นของเกมนี้นะครับ มาด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันนะครับ ผมจะรีวิวตามนี้แล้วกันนะครับ ข้อแรกนะครับ The Ragnarok นะครับ มี หก คลาสอาชีพหลักนะครับ อ่ะ เราไปดูกันนะครับว่ามีคลาสอะไรกันบ้างนะครับ หลายๆคนที่รู้จัก Ragnarok กันอยู่แล้วเนี่ย น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ ตรงนี้นะครับ เขาจะแยกแบ่งออกเป็น หก คลาสนะครับ เห็นไหมครับ ทางด้านซ้ายนะ คลาสแรกเป็นคลาสนักบวชนะครับ คลาสที่สองเป็นคลาสพ่อค้านะครับ คลาสที่สามเป็นคลาส assassin นะครับ คลาสที่สี่เป็นคลาสนักรบ คลาสที่ห้าเป็น mage และคลาสที่หกคือสายยิงไกลกายภาพก็คือนักธนูนั่นเองนะครับ เราย้อนกลับมาดูกันที่นักเวทนะครับ ณ ตอนนี้นะครับของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยมีทั้งหมด สอง อาชีพนะครับ ก็คืออาชีพ wizard นะครับ แล้วก็อีกอาชีพนึงครับที่เป็นรูปสมุดนะครับ เป็น sage นะครับ อันนี้เป็นคลาสใหม่นะครับที่เพิ่มขึ้นมาของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ ย้อนกลับไปสักหนึ่งคลาสอาชีพนะครับ ก็คืออัศวินนะครับ หรือว่านักรบนะครับ ก็จะมี Knight นะครับ นี่กดให้ดูไม่ได้นะอ่าโอเค เจอแล้วครับ อันนี้คือ Knight นะครับ Knight ก็จะขี่เปโกแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกคลาสอาชีพหนึ่งก็คือเป็น Crusader นะครับ อันนี้เป็นอาชีพใหม่เหมือนกันนะ น่าจะเข้ามาล่าสุดเลยนะครับสำหรับของทั้งไต้หวันแล้วก็เกาหลีนะครับ ถัดมานะครับ Assassin ครับสำหรับ Assassin นะครับ ตอนนี้ยังมีแค่คลาสอาชีพเดียวนะครับ ถ้าใครเล่นสายทิปมาก็เปลี่ยนได้แค่อาชีพเดียวนะตอนนี้นะครับ คลาสต่อไปนะครับเป็นคลาสพ่อค้านะครับ หรือว่า Merchant นะ สามารถเปลี่ยนเป็นได้แค่ Blacksmith เท่านั้นนะครับนะตอนนี้นะครับ และสุดท้ายนะครับเป็นคลาสนักบวชนะครับ หรือว่า Acolyte นะครับ สามารถเปลี่ยนได้สองสายนะครับ เป็นสาย sup ล้วนๆนะครับ แต่ว่าจริงๆเป็น sup ที่มี damage นะ สามารถเล่นสาย damage ได้นะครับ นั่นก็คือ Priest นะครับณตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งเป็นอาชีพที่แบบ damage จ๋าๆล้วนๆเลยนะครับ ก็คือเป็น Monk นะครับ เอาแต่แบบกดไม่ได้อีกแล้ว อันนี้ที่กดไม่ได้นี่คือเขาปิดการมองเห็นนะครับ ไม่สามารถให้คนอื่นส่องของเขาได้นะ น่าจะส่องได้สักคนหนึ่งนะ โอ้โห อันนี้อันดับยี่สิบสามแล้วยังส่องไม่ได้อีกนะ เดี๋ยวเลื่อนลงไปอีกนิดนึงแล้วกันนะ อืม อันนี้ได้ไหม โอเคได้ครับผม อ่า ก็จะเป็น Monk นะครับ เป็นอาชีพพระที่สามารถสร้าง damage ได้ครับ สรุปคร่าวๆนะครับ จากที่เขาโปรโมทว่ามี หก คลาสหลักเนี่ย ก็จะมี Swordsman นะครับ Mage นะครับ Archer นะ Merchant นะครับ Thief นะครับ แล้วก็ Arco นะครับ สำหรับในการทดสอบของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะตอนนี้นะครับ นักดาบเนี่ยหรือว่า Swordsman เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ สอง อาชีพนะ เป็น Knight แล้วก็ Crusader นะครับ และมีแค่ สอง อาชีพนะครับที่สามารถเปลี่ยนได้ สอง สายนะครับ นั่นก็คือ Mage นะครับ สามารถเปลี่ยนได้เป็น Wizard นะครับ หรือว่าเป็น Sage ก็ได้นะ และอาชีพสุดท้ายครับก็คือ Arco ครับ สามารถเปลี่ยนเป็น Priest นะครับ หรือว่าเป็น Monk ก็ได้นะตอนนี้นะครับ รวมๆแล้วเนี่ยคลาสสองมีทั้งหมด เก้า อาชีพนะครับ ก็คือเป็นคลาสเก่า หก อาชีพ แล้วก็คลาสใหม่อีก สาม อาชีพนะ ต่อไปเราไปดูจุดเด่นที่ สอง กันครับ จุดเด่นข้อที่ สอง เป็นเรื่องของการ auto นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าใครเคยเล่นเกมมือถือของ Ragnarok มา น่าจะคุ้นชินสำหรับการ auto quest นะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ซึ่งก็มี quest รองและ quest รายวันด้วยนะครับ เดี๋ยว quest รายวันเนี่ยผมจะพูดในหัวข้อถัดไปนะครับ แต่ตรงนี้ผมเลเวลห้าสิบแล้วนะ คือมันต้องอัพถึงเลเวลห้าสิบห้านะครับ ผมถึงจะเดิน quest เนื้อเรื่องต่อได้นะครับ โอเคครับผม ต่อไปเป็นข้อ สาม นะครับ Guild War หรือสงครามกิลด์อันนี้ผมอาจจะต้องขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับ รอดูตอนเกมเปิดก็ได้นะครับ ต่อไปเป็นจุดเด่นข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่เขาเขียนไว้ว่าล่าบอส เอ็ม วี พี ง่ายนะครับ กับข้อที่ห้าเนี่ยเป็น พี วี พี ห้าสิบคูณห้าสิบ นะครับ ที่ผมเอามารวมด้วยกันและพูดทีเดียวเนี่ย เพราะว่าผมขออนุญาตแบ่งเป็น สอง โหมดนะครับ ก็คือโหมด พี วี อี และ พี วี พี นะครับ เราไปเริ่มต้นดูกันที่โหมด พี วี อี กันก่อนครับ พี วี อี อันแรกนะครับ เป็น dungeon ที่เข้าไปตี monster นะครับ เมื่อตีครบตามจำนวนหรือว่าตามเวลาที่กำหนดเนี่ย เราก็จะได้ของนะครับ ต่อไปเป็นหอคอยร้อยชั้นนะครับ หอคอยร้อยชั้นเวอร์ชันนี้จะมาเป็นระบบ Idle นะครับ สามารถกดเข้ามารับ อี เอ็กซ์ พี ได้ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นโหมดที่ผมติดค้างไว้นะครับ นั่นก็คือโหมด quest ประจำวันนะครับ หรือว่า quest board นะครับ สามารถมารับตรงนี้ได้นะครับวันละหก quest นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีระดับความยากง่ายด้วยนะครับ สีทองกับสีขาวนะครับ อี เอ็กซ์ พี จะต่างกันนะครับ จริงๆมันมีสีม่วงด้วยนะครับ ความยากความง่ายก็จะแตกต่างกันไปนะครับ โหมดต่อไปนะครับ จะเรียกได้ว่าเป็นโหมดตีบอสส่วนตัวก็ว่าได้นะครับ โหมดตรงนี้ไม่ได้ลงกับเพื่อนนะครับ เป็นลงเดี่ยวคนเดียวนะครับ ลงได้ตามลำดับเลเวลของเราเท่านั้นนะครับ ก็คือณตอนนี้ผมเลเวลห้าสิบนะครับ ก็สามารถลงเลเวลสามสิบห้าตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สี่สิบห้าเมื่อสักครู่นี้ได้นะครับ ซึ่งของที่เรา drop ได้จากดันนี้ทั้งหมดนะครับ สามารถเอาไปลงขายได้ในตลาดกลางนะ อันนี้คือตลาดกลางนะครับ ตรงนี้ผมพามาให้ดูนะครับว่าผมเคยขายไปแล้วนะครับ หนึ่งชิ้นเป็นมีดนี้นะครับ ได้มาทั้งหมด สี่สิบ เพชรนะครับ ซึ่งอันนี้คือเป็นของที่เราสามารถ drop จาก map ต่างๆนะครับ รวมไปถึงดันเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีการ์ดนะครับ สามารถลงมาขายที่ตลาดกลางตรงนี้ได้ครับ โหมดต่อไปเป็นโหมด บอสโลกนะครับ โหมดนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลย อันนี้ผมไม่เคยเล่นนะ เพราะว่ามันมีเวลาอยู่นะครับ บอสโลกเนี่ยจะเกิดวันละสองครั้งนะครับ ก็คือ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะ กับ สี่ทุ่มครึ่งนะครับ พอดีผมไม่ได้ว่างช่วงนั้นนะนะ สามารถกดคลิกดูได้ทางขวาบนนะครับ คนที่ตีเนี่ยก็จะจัดอันดับ damage ตามปาร์ตี้นะครับ แล้วก็จะได้ของรางวัลครับ ทางซ้ายมือนะ เห็นไหมครับ มีกล่องแดง กล่องทอง กล่องเขียว พื้นหลังม่วงอะไรเงี้ย กล่องฟ้าเงี้ยนะครับ ต่อไปโหมดสุดท้ายนะครับของ พี วี พี นะครับ เป็นโหมด เอ็ม วี พี Boss นะครับ ตรงนี้เราสามารถวาร์ปไปได้นะครับ ตามเลเวลของเรานะครับ ตอนนี้ผมเลเวล ห้าสิบ ใช่ไหมครับ ในพื้นที่เลเวล สี่สิบเอ็ด เนี่ยผมสามารถคลิกแล้ววาร์ปไปได้เลยนะ แต่พื้นที่เลเวล ห้าสิบเอ็ด เนี่ยผมไม่สามารถคลิกแล้ววาร์ปไปได้นะครับ ในโหมด เอ็ม วี พี โหมดนี้นะครับ เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะ เราสามารถสร้างปาร์ตี้ได้หรือสามารถค้นหาปาร์ตี้ได้นะครับ เราสามารถไปแจมกับเขาได้นะ โหมดต่อไปนะครับเป็น พี วี พี นะครับ พี วี พี เนี่ยมีอยู่สองอันนะครับ อันนี้ผมต้องบอกและออกตัวก่อนนะครับ ผมค่อนข้างจะงงมากเลยนะ มันมีอยู่สองโหมดนะ โหมดข้างล่างกับโหมดข้างบน ผมเรียกโหมดข้างล่างกับโหมดข้างบนแล้วกันนะครับ โหมดข้างบนเนี่ย ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ย น่าจะเป็นโหมดต่อสู้ข้ามเซิร์ฟนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมแปะคำแปลไว้ให้นะครับ เนี่ยเขาบอกว่ามีเพียงสองเซิร์ฟเวอร์ ต่อสนามรบเท่านั้นนะ ผมก็เลยยังงงอยู่นะครับว่ามันข้ามเซิร์ฟจริงไหม ก็อาจจะเป็นข้ามเซิร์ฟได้นะครับ แต่ว่าโหมดด้านล่างเนี่ยผมเคยไปลองเล่นมาแล้วนะนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไหนข้ามเซิร์ฟหรืออันไหนที่เล่นกันเองระหว่างในเซิร์ฟนะครับ โอเคครับผมคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปคลิปนี้ก็มาจะเรียกว่ารีวิวได้ไหม หรือว่าพาชมคอนเทนต์ที่เขานำเสนอหรือว่าโปรโมทจุดเด่นของเกม The Ragnarok บน Facebook Fanpage นะครับ ซึ่งจริงๆมีหัวข้อที่น่าพูดถึงเยอะแยะมากมายเลยแล้วกันนะครับ ยังไงเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีคลิปให้ดูกันต่อแน่นอนนะครับสำหรับ The Ragnarok Mobile นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบด้วยเลยแล้วกันครับ ถ้าชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนจากอยากจะฝากสักนิดนึงครับ ผม Batsmith สตรีมทุกๆวัน สองทุ่มนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ เกมหลักจะเป็น Summoner War นะครับ และในอนาคตอันใกล้นี้เมื่อ The Ragnarok เข้ามาเปิด ก็จะสตรีมหลักๆเป็น สอง เกมนะครับ ก็คือ The Ragnarok เนี่ยจะสตรีม สาม วันต่อสัปดาห์นะ ยังไงเดี๋ยวรอเกมเปิดอย่างเป็นทางการก่อนค่อยว่ากันนะครับ แต่ระหว่างนี้ผมจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ The Ragnarok นะครับ ลงให้ชมทุกๆวันพุธ สองทุ่มด้วยเลยแล้วกันครับ คลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ